กลัวไหม
อืมไม่รู้ไม่กลัวมั้ง
ไม่กลัว
ถ้าไม่กลัวก็มองได้ น้องกิน
พี่
<coughs> ไม่น่าจะเนี่ยแหละ อืม
ออกแล้วค่ะนี่
ไม่เกี่ยวปะ
นี่ไง เห็นไหม
ว้าย
ลูกค้าเห็นไหมคะ เห็นแง่งนั้นไหม
แง่งไหนอ่ะ
แง่งแหลมๆนี่
อ๋อ
เออ เนี่ยค่ะจุดที่เป็นใช่
อันนั้นเหรอ ที่มันทิ่มอยู่
ใช่ อ่ะ โอเคค่ะ
ว้าย
แค่นี้ละ
โอ
นะ
้
ออกแล้ว
โอ้โห ใหญ่นะบาสเราไม่สามารถทำให้เธอได้หรอกแบบเนี้ย
ลึกอยู่ ก็
ลึกเออ
ก็ถือว่าลึกแหละสำหรับนิ้วลูกค้านะ
ใช
อืมเห็นไหม
่
<laughs>
ออกแล้วนะคะ
เจ็บไหมพี่
ก็เจ็บอยู่
แต่ว่าก็ก็ทนได้ใช่ไหม
เจ็บแต่ก็ได้อยู่เนาะเนี่ย
อืม
อ่ะ อันนี้ดูได้เลยนี่เห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมดูเห็นไหมเห็นไหมโนที่ทิ่มอยู่เห็นไหมโน
เห็นไหม เห็นไหมคะ ที่จะทิ่มอยู่นะ
โนดูใหญ่ดิ
อ๋อ
เออ แต่มันไม่ได้ทิ่มทางตรงอย่างนี้ใช่ไหม มันลงอย่างนี้ไง
อืม
เออ มันเลยไปจิกอยู่ที่เนื้อเรา
เนี่ยแล้วเธอก็มีหนอง
แง่งใหญ่อยู่นะ
ใหญ่